หลังจากนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ดูว่ากว่าจะ โตมาเป็นอิงฟ้ามหาชน เขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ในชีวิตเรื่องราวของเขาเจออะไรมาบ้าง และมีใครบ้าง อยากให้ทุกคนได้ดูค่ะ
ครอบครัวฟ้าก็มีทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็จะมี3สาว แต่ว่ารูปเนี่ยอาจจะเป็น <laughs> จะมีพี่สาวคนโตค่ะ แล้วคนนี้ก็จะเป็นปลายฟ้าหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าป้าแดดนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เป็นพี่ฟ้าเองจำได้ว่าตอนนั้นก็สวยสุดในหมู่บ้าน <laughs> ไม่รู้ใครบอก แต่ว่าที่ยกให้เป็น the best ในความทรงจำเลยก็คือจะเป็นที่นี่ค่ะ ที่สุพรรณบุรี เป็นบ้านหลังเล็ก อย่าใช้คำว่าบ้านเลยค่ะใช้คำว่าห้องเช่าหลังเล็กที่อยู่กัน 4 คน ห้องเล็กๆ แต่ไม่เคยรู้สึกว่ามันลำบากเลย มันอบอวลไปด้วยแบบความสุข อยู่กันเป็นครอบครัว กินข้าวพร้อมกัน เราก็มีหน้าที่เรียนเสร็จแล้วก็เลิกเรียนก็กลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ เราก็เริ่มที่จะร้องเพลงแล้วนะคะ จริงๆร้องเพลงเป็นตั้งแต่ตอนประมาณ 6 ขวบแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆโตมาโตมาเราก็แบบค่อยๆเริ่มที่จะออกงานจริงๆ ก็ตอนช่วงที่อยู่สุพรรณบุรี จริงๆจะบอกว่ารูปพี่ฟ้าไม่ค่อยมีเยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าอาศัยแบบไปถ่ายตาม งานวัดที่เขาจะมีเต็นท์ให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เก่าๆหน่อยนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคอยอยู่ข้างเวทีให้กำลังใจเราเสมอ พี่ฟ้ากับคุณแม่เนี่ย คุณแม่เนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกแบบดุมากๆเงี้ย แต่คุณพ่อจะเป็นคนที่ใจเย็นใจเย็นมาก แต่เวลาพูดทีนึงก็คือทำให้เราน้ำตาไหลได้เลย มีอะไรก็จะแบบชอบปรึกษาคุณพ่อนิดนึงว่าพ่อไม่กล้าปรึกษาแม่กลัวแม่ดุนะคะ แต่จริงๆก็คือรักคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน โตขึ้นโตขึ้นก็เริ่มรักสวยรักงามแบบอยากจะเป็นนางงามก็มีแบบไปประกวดที่เป็นตามงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยนางนพมาศนางสงกรานต์แล้วก็ไปตั้งแต่เด็กได้รางวัลบ้าง ไม่ได้รางวัลบ้างแต่ก็ไป ก็เป็นความทรงจำที่นี่แหละอาจจะเป็นก้าวแรกของการเป็นนางงามก้าวแรกของอิงฟ้า Miss Grand Thailand เลยก็ว่าได้นะคะกับการประกวด อันนี้น่าจะเป็นก้าวแรกค่ะ คือการไปประกวด Neo Star แล้วก็ The Star นะคะ แล้วก็ไปกันแบบบ้านๆอย่างนี้แหละ ก็ไม่ได้เข้ารอบไม่ได้อะไร แต่ก็อยากไป เพราะว่าเหมือนแบบเป็นความฝันของเราด้วย พ่อกับแม่ด้วยที่อยากจะเห็นเราออกทีวี ตอนนั้นอายุ 12 แต่ต้องแต่งให้เหมือน 22 เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเจ้าของวงจะไม่ให้ขึ้นเวทีนะคะ ก็เลยจากเด็กอายุ 12 เลยต้องแต่งให้ดูแบบใส่วิกใส่ผมแต่งตัวแต่งหน้าติดขนตาให้ดูมีอายุหน่อยถึงจะได้ร้องเพลงก็เป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งรายได้ที่ณตอนนั้นที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ได้เงินเยอะอะไร แต่ณตอนนั้นก็ทำด้วยมีความสุขไปด้วยนะคะ คุณตาเป็นคนที่ตากับยายเป็นคนที่พาฟ้าไปดูหมอทำขวัญนาคพาไปดูลิเกปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าตากับยายชอบดูมากนะคะ แล้วเราก็จะมีความชอบตั้งแต่เด็กว่าเราโตขึ้นเราอยากจะลองเป็นหมอทำขวัญนาค อยากจะลองเป็นนางเอกลิเกดู อันนี้เป็นตอนลำหน้างานศพค่ะลำให้คุณตา ก็เป็นภาพความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเราก็เคยได้ส่งคุณตาขึ้นสวรรค์นะคะ อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือป้าแดดนะคะ หรือว่าปลายฟ้าเป็นพี่สาวที่จริงๆเนี่ยเราตีกันบ่อยมากไม่ค่อยจะพูดเพราะกันเท่าไหร่ แต่ว่า ลึกๆในใจก็คือรักกันมาก จะไม่ยอมให้ใครแบบมาหยามน้องหยามพี่เด็ดขาด แต่ว่าหยามกันเองได้อะไรเงี้ยเป็น feel นั้นนะคะ จะคอย support ตลอดไม่ว่าจะฟ้าจะไปประกวด The Voice ไปส่งเราไปอยู่เป็นเพื่อนเราจนแม้กระทั่งประกวดนางงาม Miss Grand Thailand เขาก็ยังเป็นแม่ทัพของกองเชียร์ที่แบบคอยดูแลทุกอย่างให้เสร็จสรรพจนเราประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ข้างๆอยู่ คุณแม่นี่ก็เป็นผู้หญิงที่ strong มากๆ แต่ว่าตอนนี้ท่านก็ป่วยนะคะ ก็เลยพยายามให้เขาแบบได้ทำตามสิ่งที่เขาอยากจะทำทำแล้วมีความสุขคุณแม่พี่ฟ้าก็คือเป็นนักร้องอยู่ตอนนี้ก็คือชอบไปร้องเพลงในงานวัด จะไปหาทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยปฏิญาณตนว่าอยากจะใช้เสียงของตัวเองในการทำบุญในช่วงวัยอายุเท่านี้ ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ให้คนอื่นมีความสุขให้ได้มากที่สุด ก็รักคุณแม่มากๆ คุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นผู้ให้ที่ดีมันทำให้เรามีความสุขมากแค่ไหนนะคะ ส่วนคุณพ่อก็ตอนนี้อย่างที่หลาย ๆ คนรู้ก็ ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้วนะคะ แต่ก็เชื่อว่าคุณพ่อยังอยู่ในตัวพี่ฟ้าเสมอ แล้วก็ในตัวลูกๆเสมอ เชื่อว่าณตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในคอนเสิร์ตด้วย ก็เป็นได้อาจจะนั่งอยู่หน้าเวที <laughs> อาจจะนั่งอยู่หน้าเวทีนะคะ ยังคงรักแล้วก็อยู่ในความทรงจำตลอดไป ส่วนพี่สาวคนโตนะคะ นี่คนนี้อยากจะปิดหน้าตัวเองได้ไหม ส่วนพี่สาวคนโตก็ตอนนี้มีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิต happy ending หลานก็น่ารักมากๆนะคะ ก็อยากจะบอกพี่สาวคนโตว่าก็จะดูแลช่วยดูแลหลานๆนะคะ ที่น่ารักทั้งสองคน น้องเทนน้องนายนะคะ สิ่งสุดท้ายนี้อยากจะบอกแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวที่อยู่ใน memory ความทรงจำของพี่ฟ้า แต่ว่าแฟนคลับทุกคนก็อยู่ในเรื่องราวความทรงจำดีๆ ของพี่ฟ้าไม่ว่าจะอีก 10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้าก็ยังสามารถที่จะกลับมาเล่า moment ที่น่ารักน่ารักของทุกคนได้เสมอ ตั้งแต่ ก่อนประกวด Miss Grand Thailand จนประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ที่ยังอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจ support กันแบบเต็มที่ที่สุด ผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะนะคะ อันนี้พยายามจะพูดแบบจะไม่ sensitive <laughs> จะไม่ร้องไห้ เพราะเวลา มีสองเรื่องที่แบบเวลาเราพูดในชีวิตตอนนี้ก็คือ sensitive มากๆ คือคุณพ่อกับเรื่องแฟนคลับ ก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะดูอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่ารับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็วันนี้มามีความทรงจำร่วมกันค่ะ กับคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนนะคะ รักทุกคนมากๆค่ะ